สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารนะคะเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งกันสักหน่อยนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าโครงการคนละครึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลนะคะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจระบบฐานรากค่ะร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ก็จะเป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะคะที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลหรือเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะซึ่งการลงทะเบียนนะคะรอบแรกแล้วก็รอบที่2ที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์มาทั้งหมด10ล้านสิทธิ์นะคะก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งผลการตอบรับในโครงการนี้นะคะเป็นที่น่าพอใจของทางรัฐบาลค่ะก็ทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศนะคะสามารถขับเคลื่อนไปได้สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะทางรัฐบาลเล็งเห็นว่าน่าจะเปิดเฟส2นะคะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยค่ะซึ่งมีโครงการนะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนในเฟส2เดือนมกราคมซึ่งทางช่องจะต้องติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะว่ามีนโยบายอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะที่เตรียมจะลงทะเบียนในเฟส2นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกนะคะใครที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วคุณเป็น1ใน10ล้านท่านหรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าในเฟสที่2เราจะต้องลงทะเบียนอีกหรือไม่แล้วมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟส2นะคะคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกแล้วนะคะสามารถใช้สิทธิ์ในเฟส2ได้ค่ะแต่เงื่อนไขนะคะจะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับ 3,000 บาทให้ครบนะคะภายในวันที่31ธันวาคม 2563 นี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ท่านนะคะใครที่ได้รับสิทธิ์ใน10ล้านสิทธิ์ในเฟสแรกนะคะก็คือคุณจะต้องใช้สิทธิ์ให้หมดภายในวันที่31ธันวาคม 2563 ค่ะในส่วนของคนละครึ่งระยะที่2นะคะหรือคนละครึ่งเฟส2ได้กำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์เบื้องต้นของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคือคนที่ลงทะเบียนและรับสิทธิ์ในเฟสแรกแล้วนะคะยังสามารถขอใช้สิทธิ์ในเฟส2ได้อีกค่ะแต่มีเงื่อนไขคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสแรกจะต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับ 3,000 บาทให้ครบภายในวันที่31ธันวาคมนี้ค่ะส่วนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่2นะคะกระทรวงการคลังจะเพิ่มปุ่มหรือข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสแรกค่ะยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่นะคะถ้าเข้าร่วมก็จะได้รับเงินคนละครึ่งเฟส2ด้วยค่ะ ในส่วนของผู้ที่จะลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่2นะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง คือจะไม่ได้รับเงิน 3,000 บาทย้อนหลังนะคะ เหมือนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรกค่ะ โดยรูปแบบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินและจำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่ม จะชัดเจนในช่วงเดือนธันวานี้ค่ะ เนื่องจากจะต้องดูวงเงินงบประมาณที่ใช้นะคะ เบื้องต้นกระทรวงการคลังยืนยันว่ามีเงินเพียงพอสำหรับที่จะลงทะเบียนในเฟส2แน่นอนค่ะสำหรับเงินที่ใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟส2นะคะจะเป็นเงินในส่วนของพระราชกำหนดเงินกู้นะคะ 1 ล้านล้านบาท ในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการฟื้นฟูผลกระทบจากไวรัสโควิด 4 แสนล้านบาทค่ะขณะนี้นะคะ วงเงินที่นำมาใช้จ่ายประมาณ 2 แสนล้านบาท โดยกระทรวงการคลังจะต้องทำรายละเอียดเสนอสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อพิจารณารายละเอียดก่อนค่ะ สรุปก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ คนละครึ่งในรอบแรกไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนอีกในเฟสที่2นะคะ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนที่จะลงทะเบียนในเฟสที่2นะคะ ก็จะได้ลงทะเบียนได้ง่าย ระบบก็คือจะสามารถรันให้ลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ได้รับการตอบรับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะคะ ได้ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะ การอัปเดตข่าวสารสำหรับการลงทะเบียนเฟสที่2นะคะ ประมาณเดือนธันวานะคะ ซึ่งทางช่องจะติดตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คำพูดไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้านะคะจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยค่ะ ใครนะคะที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปด้วย พี่น้องท่านอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ